สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มีข่าวเรื่องท่าทีของกัมพูชาต่อไทยที่ดูเอ่อค่อนข้างแข็งกร้าวนะคะ กลายเป็นประเด็นที่หลายคนพูดถึงกันเยอะเลย
ครับ มีทั้งการกล่าวหาการโจมตีอะไรต่างๆ นานา
ใช่ค่ะ จนถึงขั้นมีข่าวว่าจะฟ้องกันเลยก็มี เลยทำให้เกิดคำถามว่า เอ๊ะ ท่าทีแบบนี้เนี่ย มันคือการแสดงความเข้มแข็งจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรอยู่เบื้องหลังกันแน่
อือฮึ
วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูนะคะ ลองสำรวจข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง เพื่อทำความเข้าใจบริบทที่เอ่อลึกกว่าข่าวที่เราเห็นตามหน้าสื่อทั่ว ๆ ไป
ครับผม จริงๆ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันเหมือนจะชี้ไปอีกทางเลยนะครับ
ยังไงคะ
คือท่าทีแข็งๆ ที่เราเห็นเนี่ย อาจจะไม่ได้สะท้อนความเข้มแข็งอะไรเลยก็ได้ แต่กลับเป็นเอ่อสัญญาณของแรงกดดันภายในประเทศเขาเอง หรือความเปราะบางของระบอบการปกครองเขามากกว่า
อ๋อ หมายความว่าที่ดูเหมือนแข็งนอกจริง ๆ ข้างในอาจจะกำลังมีปัญหาเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา มีพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าการโดดเดี่ยวทางทางทูตด้วยใช่ไหมคะ ที่ว่ากัมพูชากำลังเผชิญอยู่เหมือนเหมือนโดมิโนที่กำลังล้ม
ใช่ครับ ชัดเจนมากเลย คือมันมีตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมเลย อย่างเอ่อโดมิโนตัวแรกที่เราเห็นชัดๆ ก็คือสวีเดน
สวีเดนเหรอคะ เขาทำอะไรคะ
ครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย สวีเดนตัดสินใจปิดสถานทูตที่พนมเปญไปเลย
ปิดเลยเหรอคะ
ครับ แล้วล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เพิ่งปิดสำนักงานย่อยตามไปอีก
โห แล้วเหตุผลล่ะคะ เขาทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนั้น
เหตุผลทางการที่เขาให้ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ คือเขามองว่าพื้นที่ประชาธิปไตยในกัมพูชาเนี่ยมันมันถูกจำกัดอย่างรุนแรง
อืม
ครับ ก็เลยทำให้การทำงานร่วมกันมันลำบากขึ้น แล้วที่สำคัญเลยนะ คือสวีเดนเขาย้ายงานทั้งหมดที่เกี่ยวกับกัมพูชาเนี่ยมาให้สถานทูตเขาในกรุงเทพดูแลแทน
อ๋อ ย้ายมาที่กรุงเทพแทนเลย
ใช่ครับ
การที่ประเทศอย่างสวีเดน ซึ่งก็ถือเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิมนุษยชน ประชาธิปไตย ตัดสินใจแบบเนี้ยก็น่าคิดมากเลยนะคะ แล้วมีมีประเทศอื่น หรือกลุ่มประเทศอื่นอีกไหมคะที่ทำคล้ายๆกัน
มีครับ อีกตัวที่สำคัญมากน่าจะเป็นโดมิโนตัวที่ สอง ก็คือสหภาพยุโรปหรือ อี ยู
อี ยู ทำอะไรบ้างคะ
อี ยู เนี่ยเขาเคยให้สิทธิพิเศษทางการค้ากับกัมพูชา ที่เรียกว่า Everything But Arms หรือ อี บี เอ
อ๋อ ที่ยกเว้นภาษีนำเข้าสินค้าเกือบทุกอย่างยกเว้นอาวุธใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะพวกเสื้อผ้าสิ่งทอ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักของกัมพูชาเลย ส่งออกไปยุโรปได้เยอะมากเพราะสิทธิ์นี้แหละ แต่ว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ย อี ยู ก็ตัดสินใจระงับสิทธิ์ อี บี เอ ไปบางส่วน
ระงับบางส่วนนี่คือเยอะไหมคะ
ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าส่งออกทั้งหมดไป อี ยู เลยนะครับ ถือว่าไม่น้อยเลย
แล้วผลกระทบมันมันเป็นยังไงอะคะ พอโดนระงับไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็กระทบหนักสิครับ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมสิ่งทอ การ์เมนต์ที่จ้างงานคนเยอะมาก พอโดนตัดสิทธิ์แบบนี้ ต้นทุนสินค้าก็สูงขึ้นทันที ความสามารถในการแข่งขันก็ลดลง
และเหตุผลที่ อี ยู เขาให้คืออะไรคะทำไมถึงมาระงับเอาตอนนี้
เหตุผลก็ชัดเจนครับ เรื่องเดิมๆเลยคือการละเมิดสิทธิมนุษยชน แล้วก็หลักการประชาธิปไตยในกัมพูชา ที่ อี ยู มองว่ามันร้ายแรงแล้วก็เป็นระบบด้วย
อืม ก็คือเป็นการส่งสัญญาณว่ารับไม่ได้กับการกระทำเหล่านั้น
ถูกต้องครับ อี ยู พูดชัดเจนว่านี่คือผลของการกระทำของรัฐบาลกัมพูชาเอง แล้วก็ยังเอ่อเตือนด้วยนะครับว่าถ้าสถานการณ์มันไม่ดีขึ้นเนี่ยอาจจะพิจารณาระงับสิทธิ์ อี บี เอ ที่เหลือทั้งหมดเลยก็ได้
โห ถ้าระงับหมดนี่คงจะกระทบเศรษฐกิจหนักกว่านี้มากเลยนะคะ
แน่นอนครับ
นอกเหนือจากยุโรปแล้วทางฝั่งมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา เขามีท่าทีต่อเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
สหรัฐเนี่ยแม้ว่ายังไม่ได้ปิดสถานทูตนะครับ แต่ก็ใช้ช่องทางอื่นในการกดดันเหมือนกัน
เช่นอะไรบ้างคะ
หลักๆเลยคือผ่านรายงานสถานการณ์สิทธิมนุษยชนประจำปี ที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเขาทำออกมาทุกปี
อ๋อ รายงานตัวนั้น
ครับ ซึ่งในรายงานเนี่ยก็จะมีการประณามปัญหาในกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง ชัดเจนมาก มีการใช้คำที่ค่อนข้างแรงอย่างเช่น วัฒนธรรมการลอยนวลพ้นผิดที่แพร่หลาย
หมายถึงเจ้าหน้าที่ทำผิดแล้วไม่ค่อยโดนลงโทษ
ประมาณนั้นครับ หรือพูดถึงปัญหาการทรมาน การขาดความเป็นอิสระของฝ่ายตุลาการ นักโทษการเมืองอะไรพวกนี้
ค่ะ
นอกจากตัวรายงานแล้วเนี่ยสหรัฐยังใช้มาตรการคว่ำบาตรหรือแซงชั่นกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชาหลายคนด้วย
การออกรายงานหรือการคว่ำบาตรแบบนี้ มันส่งผลอะไรในทางปฏิบัติจริง ๆ บ้างคะ หรือเป็นแค่เชิงสัญลักษณ์
คือมันมีผลทั้งสองด้านนะครับ ในเชิงสัญลักษณ์เนี่ยมันคือการส่งสัญญาณดัง ๆ ไปทั่วโลกว่า สหรัฐมองรัฐบาลนี้ว่าเอ่อไม่น่าไว้วางใจ มีปัญหาเรื่องทุจริต การกดขี่
ซึ่งก็กระทบภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือ
ใช่ครับ แล้วมันก็ส่งผลในทางปฏิบัติด้วย คือมันกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยรวมมันก็แย่ลงไปด้วย
ค่ะ
แล้วที่น่าสนใจมากๆนะครับ คือทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันสอดคล้องกับปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่ง ที่ในข้อมูลเรียกว่า flight to quality
Flight to Quality อันนี้คืออะไรคะ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมคะ
ครับ Flight to quality ถ้าแปลตรงๆก็คือ การบินหนีไปหาคุณภาพใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในบริบทนี้เนี่ยมันหมายถึงแนวโน้มที่ประเทศต่างๆ โดยเฉพาะประเทศพัฒนาแล้ว เลือกที่จะลดความเสี่ยง หรือย้ายทัพทรัพยากร ย้ายการดำเนินงานทางการทูตไปอยู่ในที่ที่เขามองว่ามั่นคงกว่า มีหลักประกัน มีคุณภาพมากกว่า
แล้วมันเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ยังไงคะ
เกี่ยวมากครับ เพราะข้อมูลชี้ว่ามีประเทศพัฒนาแล้วกว่า สามสิบ ประเทศเลยนะครับ
สามสิบ ประเทศ
ครับ อย่างเช่นออสเตรีย เบลเยียม เดนมาร์ก ฟินแลนด์ เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ อิตาลี สเปน หรือแม้แต่โปแลนด์ที่เคยมีสถานทูตในพนมเปญแล้วก็ปิดไปแล้วเนี่ย ประเทศเหล่านี้เขาเลือกที่จะ
ไม่มีสถานทูตของตัวเองในพนมเปญ
เอ้า แล้วเขาดูแลกิจการในกัมพูชาผ่านทางไหนคะ นี่แหละครับ คือประเด็น เขามอบหมายให้สถานทูตของตัวเองในกรุงเทพนี่แหละครับ ดูแลกิจการที่เกี่ยวกับกัมพูชาควบคู่กันไปเลย
จริงเหรอคะ แปลว่าประเทศเหล่านั้นมองว่ากรุงเทพหรือประเทศไทยเราเนี่ยเหมาะสมกว่า มั่นคงกว่าในการเป็นฐานปฏิบัติการทางการทูตในภูมิภาคนี้
ถูกต้องครับ จุดนี้น่าสนใจมาก คือการเลือกแบบนี้มันสะท้อนว่าประชาคมโลกเขามองหาอะไรเวลาจะตั้งฐานทูต
เขามองหาอะไรคะ
ก็คือความมั่นคง หลักนิติธรรม โครงสร้างพื้นฐานที่ดี แล้วก็รัฐบาลที่เอ่อดูน่าเชื่อถือ ซึ่งข้อมูลมันชี้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีคุณสมบัติพวกนี้ค่อนข้างเด่นชัดกว่าในสายตาของหลาย ๆ ประเทศ
อืม
มันเลยเหมือนเป็นการแสดงความไว้วางใจในเสถียรภาพของไทยไปในตัว แล้วก็เป็นการยอมรับไกลๆว่าไทยคือฮับ คือศูนย์กลางที่สำคัญของภูมิภาคนี้จริง
พอฟังแบบนี้แล้ว ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น การที่รัฐบาลกัมพูชาอยู่ๆก็หันมาแสดงท่าทีแข็งกร้าว โจมตีไทยรุนแรงเนี่ย มันก็อาจจะเป็นไปได้ไหมคะว่า เขาพยายามจะเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศตัวเอง
ๆ ช่างครับ
ทั้งเรื่องความยากจน คอร์รัปชัน หรือว่าแรงกดดันจากนานาชาติที่เราเพิ่งคุยกันไป อย่างเรื่องสวีเดน เรื่อง อี ยู เรื่องสหรัฐ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ มันเหมือนเป็น เป็นกลไกป้องกันตัว หรือพยายามหาแพะรับบาป เบี่ยงประเด็น อะไรทำนองนั้น
ค่ะ
คือพอข้างในมันมีปัญหาเยอะ ทั้งเศรษฐกิจ สังคม การเมือง โดนกดดันจากข้างนอกอีก การสร้างประเด็นกับเพื่อนบ้านอย่างไทยเนี่ย มันก็อาจจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการเอ่อดึงความสนใจของคนในประเทศ หรือปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นมากลบปัญหาอื่น
แต่มันก็เหมือนดาบสองคมหรือเปล่าคะทำแบบนี้ระยะยาวมันจะดีเหรอ
ไม่ดีแน่นอนครับ มันเหมือนเป็นวงจรที่ทำลายตัวเองนะผมว่า คือยิ่งกดขี่ภายใน โลกตะวันตกก็ยิ่งหนี ยิ่งคอร์รัปชัน นักลงทุนก็ยิ่งไม่กล้าเข้ามา ยิ่งขาดหลักนิติธรรม เศรษฐกิจก็ยิ่งแย่ลง พอเศรษฐกิจแย่ก็อาจจะต้องไปหาเรื่องเพื่อนบ้านเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ
ซึ่งการหาเรื่องเพื่อนบ้านอย่างไทย มันก็เหมือนยิ่งตัดสัมพันธ์ตัดเส้นเลือดตัวเองเข้าไปอีก
ถูกต้องครับ มันยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ในสายตานานาชาติแย่ลงไปอีก ดังนั้นการแสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อไทยที่เราเห็นเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สัญญาณของความเข้มแข็งอะไรเลย แต่เป็นการยอมรับความล้มเหลวของตัวเองทางอ้อมเสียมากกว่า
สรุปแล้วสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ก็คือท่าทีก้าวร้าวของกัมพูชาต่อไทยที่เราเห็นกันเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับการที่เอ่อตัวระบอบการปกครองเองกำลังเผชิญกับการโดดเดี่ยวจากนานาชาติมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นการปิดสถานทูตของสวีเดน การถูก อี ยู ตัดสิทธิ์ อี บี เอ บางส่วน หรือการถูกประณามอย่างต่อเนื่องจากสหรัฐ
ใช่ครับ ประกอบกับปรากฏการณ์ Flight to Quality ที่น่าสนใจมาก ที่หลาย ๆ ประเทศพัฒนาแล้ว เลือกที่จะใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการดูแลผลประโยชน์ในภูมิภาค แทนที่จะเป็นพนมเปญ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็สะท้อนความเปราะบางภายในของกัมพูชาเอง
ครับ และประเด็นทั้งหมดนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจตามมานะครับ
ค่ะ
คือในขณะที่ประเทศหนึ่งในภูมิภาคนี้กำลังเผชิญกับแรงกดดัน การโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ แต่อีกประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน กลับได้รับความไว้วางใจ ถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นกัน
เป็นภาพที่สวนทางกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ
ใช่ครับ ปรากฏการณ์ที่มันสวนทางกันแบบนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อพลวัตความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งเอ่อสมดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในระยะยาวต่อไปยังไงบ้าง อันนี้เป็นเรื่องที่น่าจะต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ